สามสามห้า เอ ยังยังยังเดี๋ยวก่อน โอ้ตัวนี้ตัวนี้อ่า บันได เอ ถูกของมันจะต้องออกมา สามสี่ศูนย์ เอ ไปแล้ว เมื่อวานเบิกอะไรไป
เมื่อวาน เมื่อวานเบอร์ S Q G B สามสามห้า A แล้วก็ F Q G B สามสามห้า A เอาเหมือนกัน F Q A B เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์เอาไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่ เมื่อวานเอาไปอันนึง
เมื่อวานมีอะไรมีเจ็ดสามศูนย์อันเดียว
อันเดียวแล้วก็สามสามห้า A สองอัน
แล้วก็สามสามห้า เอ สองอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามสามห้า A สองอัน B เจ็ดสามศูนย์หนึ่งอัน หนึ่งกล่อง อู้ยุงกัด ถ้าไม่เสียพัดลมนี่ยุงกัดขาตลอดเลย
มีข้อโค้ง
โอ้ยยุงกัด
มีสี่สามห้าเอ
ร้อนเลยแสบร้อนเลย เห็นหนูไหม พี่ ในกล้องเห็นหนูไหม
เห็น
<laughs>
ทำไมถ่ายวิดีโอ
ยูทูบเบอร์
ไลฟ์สดเหรอ
ยูทูบเบอร์
โอ้มีคนดูพันกว่าคนแล้ว
โอ้ย
วันนี้เดี๋ยวไลฟ์ให้
<laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สด ไอ้นั่น พี่ทำเป็นด้วยเหรอไลฟ์สดยูทูบเบอร์ ไอ้นี่
ไลฟ์สดเฟซเลย ได้เล่น TikTok กับเขาเปล่า
ไลฟ์สดเฟซบุ๊กหรือยูทูบเบอร์ที่พี่ทำอ่ะ
เฟซบุ๊ก
โอ้ยไลฟ์สดเฟซบุ๊กไม่เอา เอา เอา เอาวิดีโอ
ทำไมต้องเอายูทูบเบอร์อ่ะ
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ไม่ได้ตังค์
ว้าวมันต้องคนดูเยอะๆนะ
เออ ก็รอวันนั้นอ่ะ
สงสัยจะนานอ่ะ
<laughs> โอ้ย ทายาหมองก่อนยุงกัด
บีสามสามห้า เอาไปตัวหนึ่ง ที่ห้องสมดุลซื้อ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  เอาไปหมดเลยเปล่า ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่านอ่านเลย เอามีกี่อันเอาไปแม่งให้หมดเลยมันมีใช้กี่อันข้อต่อตรงนี้อันหนึ่งใช่ป่ะเอาไปยัง ยังไม่ได้เอา
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
นอกจากนั้นมาหมดแล้วใช่ป่ะอันนี้ไปแล้วไปเจ็ดสามศูนย์นะต่อไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ก็ งอเอา
ยาหม่อง ทายุงกัด จริง แบบคันปวด
มันต้องใช้กี่ตัววะหนึ่งตัวสองตัวเหรอ
ปวดร้อนเลย
ตอนนี้
ใช่ป่ะ ตัวเดียว สองตัวตัวเดียว เอาไปอันเดียวแหละมันไม่มี
อืมไป
นี่ถ้าคนอ่านเป็นก็ง่ายนะถ้าเราเข้าใจนะ
โก้พี่ สามสามให้
นี่เรานะ เราน่าจะขีดไว้อันไหนแล้วอะเนาะ
เฮ้ยอย่าไปขีดมาเดียวจะตาลายเลย
นี่อันอันไหนเบิกแล้วใช้สีแดง
ไฮไลท์นั่นพี่มันต้องใช้
เราก็
อืม
ไฮไลท์สิ
เราก็จะได้บอกเขาถูกว่าไปอันไหนอะไปยังไม่ เราก็มัน เราจะไป
อันเนี้ยวันนี้เขีย
แล้ว เราจะไปไหนต่อทีนี้
ฝั่งนี้ มาห้องนี้
ไหน
สรุปอันนี้เอาใช่ไหม
เอาเอา
เอาครับ
อืม
เราเอาแถบนี้ให้เสร็จก่อนดิ
เป็นรหัสด้วยครับ
อ่า
รหัสเหมือนเดิม
แปดสาม
ห้าอี
ห้า เอ โอเค แค่นั้น แค่นั้นก็ทั้งวันแล้วใช่ไหม
ที่บันไดบันได โอ้โห ตัวคือมันเคยไปนี้ ความจริงนั่นคือไม่เคยทำมาไม่
แล้วก็ดูเขาก็ยืนดูอย่างนี้ดิพี่ ใครไปดูกับหัวหรอก
เว้ย <laughs>
စလင်းပြ
เอาอะไร พี่โท
ဒီလိုစလင်းပြလေး
เกียงเหรอ
เออစလင်းပြလေး
อืม พูดได้นะ โอ้วันนี้คนเบิก วันนี้ วันนี้คนเบิกเกียงไปเยอะเลยสองอัน แล้วก็อีกอันอีกอันหนึ่งไหนวะ เกียงแซะสี่อัน หมดแล้ว มีอีกไหม เขาเบิกไปเขาไม่มาคืนมันหมดแล้ว หมดแล้ว อะไรน่ะ
Why?
ฮะ
Why?
ช้าๆอย่าเพิ่งไป พี่
Why?
หวาย
อะไร
หวาย
จดชื่อเหรอ
เสียโจทย์สิ
ชื่อซิ
พี่เสก เสกโลโซ หวาย หนึ่งเส้น อะไรนั่น
เครื่องวาย
เครื่องหวาย
นี่ไม่มีอะไร
เครื่องหวาย ปั๊มน้ำเหรอ ปั๊มน้ำเหรอ
ปั๊มอะไร
นี่ทำอะไร
ไปเทปูน
อ๋อ
เราจะไปนี่ เนี่ยnơi mình cờ
นี่นะ ก็พลาดเราได้ ไปกับที่หรอ สั่งอยู่ออบีมาเปิดยังไง
เห็นไหม ไม่เห็น หมด
เราดาวจะยังจะจะจะต้องดาวลูกพี่ อัดดูปุ๊บ
หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย แล้วหมดเลย
สิ่งที่เคยเจอนี่
ตรงนู้นมีไหม
ให้เฮ้ย สิ่งที่ เราเรียกจัดไปได้เฮ้ยต่อ
เออหน้าเลยยังเลือดใจเลย ที่ខ្ញុំថ្មីជ្រៅបងថ្មីជ្រៅណាអូឡើងវាស៊ី
เกีย
បាទ
เกีย
បាទពោមទឹកនោះแค่แต่วู้วู้สมุยបាញ់អូនលង
រីមកប៉ណ្ណឹងបើដប់លីទឹកឡើងវឹមជិបមកអស់ជិបស្រោលោកញៀ
ពោមស្រះស្រះបើណៃដាក់តែពីរតែកន្លះថ្ងៃ
បាទមកលើដាក់នេះ
เห็นไหม ไม่เห็น นี่แตกไหม
โอ้ย อาบลาเบื่อ
อืม แตก ต้องเปลี่ยนก่อน อืมเปลี่ยนก่อน ไม่เห็นไม่มี อืม